ทางเทศบาลได้รับนโยบายนะครับ มาจากกระทรวงนะครับ มหาดไทยนะครับที่ให้ปักธงความสำเร็จในเรื่องของอ่าธนาคารขยะเคลื่อนที่นะครับหนึ่งท้องถิ่นต้องมีหนึ่งธนาคารขยะ ซึ่งโครงการนี้จริงๆทำมานานแล้วนะครับสำหรับเรานะครับ แต่ตอนนี้ทั่วประเทศครับทุกท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นอบตเทศบาลนะครับ จะต้องมีนะครับท้องถิ่นละหนึ่งที่ ซึ่งก็ครบทุกที่แล้วนะครับ ในวันนี้นะครับ เราก็ได้มาอ่า มา ร่วมกิจกรรมนะครับ ให้กับทีมงานสาธารณสุขครับ โดยหมอจ้าบครับ ที่จะ จริงๆแล้วนะครับ การคัดแยกขยะนะครับให้เป็นเงินเนี่ยนะครับ มีขั้นตอนที่ไม่ยากนะครับ แต่เราเนี่ยจะทำกันยังไงที่ทำให้ถูกต้องก็เป็นเพราะขยะนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นเราวันนี้เรามาแสดงเจตจำนงร่วมกันครับ ที่จะร่วมกันทำให้ขยะน้อยที่สุดนะครับ ที่เราจะต้องเอาไปทิ้งหรือไปทำลายครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับ จากใจจริงครับสวัสดีครับ มาเชิญครับ
R ที่หนึ่ง R อะไรฮะป้าทรัพย์
จำไม่ได้เลย
รีไซเคิลนะหรือเรียกง่ายว่าสามชอ ใช้น้อยใช้ซ้ำนำกลับมาแยกขยะกันแบบนี้มันก็เกิดประโยชน์นะครับเพราะตามหลักทฤษฎีแล้ว คนเราสร้างขยะหนึ่งทุกท่านไปเพราะการคัดแยกวันนี้เกิดประโยชน์ สาธิตให้ฟังไอ้ขวดน้ำใสกับไอ้ขวดสีสีเนี่ยราคาไม่เท่ากันนะพี่น้องครับอันนี้เพราะนั้นถ้าเกิดเราแยกปุ๊บ เราแยกสีกับ ขวด ขาวนะครับแล้วพอก่อนที่จะมีการเนี่ยเราเปิดฝาไปนึงแล้วก็เอามือบี้เพื่อลด ลดจำนวนถุงที่เราต้องมานั่นถูกไหมเห็นไหมเล็กลงไหมครับอ่ะเดี๋ยวส่งให้ป้าทรัพย์ลองบี้
จังหวัดอะไรวันนั้นก็ไปบี้เราไม่ค่อยจะมีแรง
เออ อ่ะมาเนี่ย ของโครงการธนาคารขยะของเทศบาลเราก็จะออกแบบนี้ เครือข่ายทุกชุมชน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดบ้านไหนที่มีขยะเยอะก็แยกกันครับธรรมดาไหวเทศบาลก็ได้ตั้งจุดไว้นะครับแล้วก็เราก็จะเข้าไป รวมรับซื้อที่ท้องถิ่น ขอบคุณทุกท่านนะครับขยะมาลด ขอให้ธนาคารขยะ